เอาลังมดแดงยัดใส่ก้นเพื่อนและเตะบอลเข้าหน้าครูจังๆแล้วก็วิ่งหนีครับตายตายงี้ตายอย่างงี้ตายไม่ใช่เพื่อนมึงตายนะกูว่ามดแดงอะตายเข้าไปในก้นเพื่อนมึงอะกูว่ามดแดงอะตายหาทางออกไม่เจอไอ้สัตว์อากาศเป็นพิษ อันนี้กูก็เคยทำนะ <laughs> เอามดไปใส่ในเสื้อเพื่อนอะสนุกเลยตอนเด็กอะ <laughs> แอบอยู่ในห้องน้ำไม่ยอมไปเข้าแถวตอนเช้าไม่เด็กสมัยนี้มันเหลี่ยมมันขี้เกียจกันจังวะแค่ไปเข้าแถวเนี่ยมันจะเป็นจะตายกันหรือไงฮะทำไมทำแบบนี้กันวะฮะทำไมทำแบบนี้วะทำเหมือนกูเมื่อก่อนทำไมวะ ตดในลิฟต์ตอนกำลังรับเคสคนไข้ครับ <laughs> ตายกูว่าตายระเบิดปรมาณูฮะ <laughs> กูว่าไม่ต้องเอาคนไข้เข้าห้องฉุกเฉินแล้วฮะพี่ชายในลิฟต์ตอนนี้ก็เป็นห้องฉุกเฉินแล้ว <laughs> คนไข้ไม่ได้ตายเพราะป่วยนะจะตายเพราะตดมึงเนี่ย เอาตะปูวางไว้ใกล้ๆรถผอจนผอกลับบ้านไม่ได้เรียบร้อยฮะมึงเตรียมหาโรงเรียนใหม่เลย จะปารองเท้าใส่หัวเพื่อนแต่เพื่อนหลบทันไปโดนผอแทน ทำไมพวกมึงเล่นกันพี่เลนเนี่ยว่าพวกมึงไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วหรือไงฮะเฮ้ยมันอันตรายนะเว้ยเล่นกันแบบนี้มึงจะเล่นแบบนี้กันทำไมวะทีหลังอย่าเล่นอีกนะแล้วตอนนี้รองเท้าเป็นไงมั่งอะนี่รองเท้าเป็นไงมั่งอะ จะเอาแขนไปให้แมงมุมกัดเพราะไปดูหนังสไปเดอร์แมนแต่พอจะทำเหมือนสไปเดอร์แมนล้มหน้าแหก หนักหนักไอ้นี่หนักไอ้นี่หนักแล้วกูว่าไอ้นี่หนัก ผลักเพื่อนตกบ่อปลาโรงเรียนโอ้โหไอสัตว์ถ้ากูเป็นเพื่อนมึงนะกูจะเฟี้ยงปลาดุกใส่หน้ามึงอะ